บุญมีแต่สร้างกรรมมาบดบังบุญบารมีของตนเอง อย่าประมาทในกรรมดีกรรมชั่ว บุญมีแต่กรรมมาบัง เมื่อมีผู้มีพระคุณทั้งหลายมาช่วยเหลือ ยามลำบาก ถ้ายังตอบแทนบุญคุณท่านไม่ได้ อย่าไปแหวงกัดทิ่มแทงหัวใจท่าน มันจะเกิดเป็นกรรม โทษมหันต์ ชีวิตจะพลิกผันเปลี่ยนไปทันตาเห็น อนาคตที่แสนสดใส พังคลืนทลายลงในพริบตา อย่าปิดบังกุศลทั้งหมดที่ทำมา ด้วยการเนรคุณ จนตัวเองไร้ค่า ด้วยการเอากรรมมาบัง หากประมาทหมดโอกาสได้ผุดได้เกิดกันเลยทีเดียว ความดีความชั่วเป็นอิสระต่อกัน ทำความดีย่อมได้รับผลดี เขาเรียกว่าผลบุญ ทำความชั่วย่อมได้รับผลชั่ว เขาเรียกว่าผลบาป มนุษย์เรานั้นหนา จะตายก็ต่อเมื่อ ได้รับทั้งผลบุญและผลบาปจนครบหมด การไม่ตอบแทนบุญคุณผู้มีพระคุณ ทั้งทั้งที่ผู้นั้นสามารถกระทำได้ ถือว่าบาปหนัก พูดง่ายๆคือ บุญมีอยู่แล้วในตัว แต่สร้างกรรมมาบังบุญบารมีของตนเอง บุญมีแต่กรรมมาบัง กรรมมันจะส่งผลอย่างไร ช่างมันเถิด แค่รับรู้แล้วปล่อยวางเสีย แต่อย่าให้กรรมมาบังตัวเอง ที่กำลังพยายามจะสร้างความดี สร้างบุญกุศล สร้างคุณงามความดีให้กับตัวเอง อย่าประชดตัวเองอยู่แบบโง่โง่ทื่อๆไปวันๆ บุญกับกรรมมันเดินสวนทางกันอยู่แล้ว บุญส่วนบุญ กรรมส่วนกรรม ไม่ว่าวจีกรรม มโนกรรม กายกรรม จะถูกกลั่นแกล้งแบบไหนก็แล้วแต่ ขอให้ใจรับรู้แล้วปล่อยวาง จะแบกความเฮงซวยเอาไว้ทำไม ทำงานปฏิบัติหน้าที่ของตนให้ดี ท่องเอาไว้ ช่างมัน ช่างมัน ช่างมันเถอะ